สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัณณิกา งามสวัสดิ์ ตัวแทนกลุ่ม 6 ค่ะ วันนี้จะมาสรุปกลุ่มถนนข้าวสารค่ะ วัตถุประสงค์ของการศึกษากลุ่มนี้นะคะ การศึกษาพฤติกรรมการไปสถานบันเทิงของนักศึกษาสาขาการโรงแรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพในถนนข้าวสาร ถนนข้าวสารเป็นถนนที่ตัดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งอยู่ใจกลางของกรุงเทพมหานคร เป็นถนนเก่าแก่ที่ตัดพร้อมถนนราชดำเนินกลางตั้งแต่ปี 2450 เดิมถนนข้าวสารเป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีห้องไม้แถว ในปัจจุบันได้กลายเป็นเกสต์เฮาส์หรือห้องเช่าค้างคืนราคาถูกสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ร้านอาหาร ร้านค้า สถานบันเทิงหมายถึง สถานเริงรมย์หรือสถานประกอบการที่เป็นแหล่งบันเทิงสำหรับบุคคลทั่วไป โดยตั้งขึ้นเพื่อผลประโยชน์ทางด้านการค้า เป็นสถานที่เปิดบริเวณในกลางคืน สถานบันเทิงยอดฮิต แบงค็อกบาร์ บิ๊กบาร์ ชาร์ตบาร์ ฟูบาร์ ข้าวสาร 1986 เดอะคลับข้าวสาร เดอะวันข้าวสาร เดช้างแบงค็อก เดอะแบล็ค ร็อคโคผับ ผลสรุปการสำรวจ ส่วนมากที่ตอบแบบสอบถามไปเที่ยวกับเพื่อนๆ ซึ่งพบเห็นได้และรู้จักสถานบันเทิงผ่านสื่อโซเชียลและส่วนมากจะไปเมื่อใดก็ได้ที่อยากไป ส่วนมากผู้ตอบแบบสอบถามอยู่ในชั้นปีที่ 3 อยู่ในระหว่างอายุ 21-25 ปี ที่ที่ไปกันมากที่สุดคือ บิ๊กบาร์ ไปเพราะเพื่อนชวนไป และมีค่าใช้จ่ายประมาณ 1,100 ถึง 1,500 บาท โดยเดินทางผ่านรถประจำทาง